สวัสดีจ้า มาพ้อกับสาวสุเลยจ้ะ มื้อนี้พากินก้อยขนมจีนจ้ะ อันนี้ได้หมึก หมึกบั้งแช่แข็ง ซื้อมาลวกจ้ะ แล้วก็แหนม มาเด้อจ้า มาแซ่บๆ นำกัน ก่อนสิไปกินก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจสาวสุแหน่เด้อจ้า ขนมจีน ก้อย โอ้ย มาแต่ไส ก้อยใส่อันข้าวคั่วนำจ้ะ แซ่บๆ จ้ะ ผักก็ได้หลายอย่างอยู่จ้ะ ชะอม ถั่วพู ถั่ว แล้วก็กระถิน มาเด้อจ้า มาแซ่บๆ นำกัน อันนี้หมึกบั้งจ้ะ หมึกบั้งเอามาลวกจ้ะ กระถิน ก้อย อันใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำอุ่น หอมข้าวคั่ว ต้นหอม โหระพา กินกับแซ่บๆ เลยจ้ะ ลองกินเบิ่ง แหนม แหนมหมูจ้ะ ชะอมบ่ค่อยงามจ้ะ เผ็ดอยู่เลยจ้ะ ใส่พริกป่น มีแนวสิมาเว้าสู่ฟังจ้ะ ผู้ใดเคยเป็นเนี่ยค่ะ ว่าตั้งใจเข้าเซเว่น ไปซื้ออย่างใดอย่างหนึ่งนี่แบบตั้งใจ พอไปไปได้แนวอื่น พอฮอดห้อง เอ้า แนว <laughs> อยากได้แล้วบ่ได้บัดนี้ เป็นแบบว่าหลงๆ ลืมๆ สิแหม อาการนี้ เอ้า มาแต่ไส อาการนี้เริ่มเป็นหลังฉีดวัคซีนจ้ะ <laughs> แต่อยากหัวเจ้าของ ว่าคิดไปเองหรือเปล่าก็บ่รู้ ผู้ใดเป็นก็เม้นมาบอกแหน่เด้อจ้า เทื่อมีอาการแบบนี้ บ่ว่าตั้งใจไปซื้อหยังแล้วมันบ่ได้ หม่องวางก็น้อยๆ เนาะ กระถิน เส้นมันนี่ ขนมจีนเส้นมันใหญ่ เวลายำแล้ว เวลาก้อยแล้วมัน น้ำบ่ค่อยเข้าปานใดจ้ะ แล้วก็แซ่บ แซ่บ โอ้ อิ่มแล้วจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ค่ะ